และนี่ครับคือรองเท้า Nike Tiempo Legend 10 นะครับที่เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยู่ใน United Pack นะครับมาในสีส้มนะครับผมบอกเลยว่าเห็นจากตรงนี้นึกว่าเป็นแซลมอนซาชิมินะครับไม่นึกว่าเป็นรองเท้านะครับเพราะว่าสีนี่มีความใกล้เคียงกับทางแซลมอนซะเหลือเกินนะฮะเห็นแล้วหิวขึ้นมาเลยนะครับ ต้องบอกว่าตัวของรองเท้า Nike Tiempo Legend 10 ตัวนี้นะครับมีการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่า จะมีการเปลี่ยนจากวัสดุหนังจิงโจ้นะครับมาเป็นวัสดุของหนังสังเคราะห์ในตัวของ Tiempo Legend 10 ตัวนี้นะครับแล้วก็ดีไซน์เนี่ย ต้องบอกว่าทาง United Pack เนี่ยมาในสีส้มอย่างได้รับแรงบันดาลใจจากตอนพระอาทิตย์ขึ้นในช่วงเช้านะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีสีส้มแล้วก็สีม่วงที่จะอยู่บริเวณขอบของสวูชทั้งสองฝั่งตรงนี้นะครับด้านหลังก็จะมีโลโก้ของ Tiempo นะครับอยู่ที่บริเวณส้นเท้านะครับแล้วก็ถ้ามองเข้าไป ใน detail ของตัวสีส้มตรงนี้นะครับเราจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ของ NU นะครับก็ จะมาจากตัวของ Nike United Pack นะฮะอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์เดียวกันกับตัวกล่องตรงนี้นะฮะ ถ้าเราสังเกตนะครับนี่นะฮะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์เดียวกันเลยนะฮะ NU Nike United Pack นั่นเองนะครับผมโอเคครับมาพูดถึงเทคโนโลยีแรกกันก่อนนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับตัวหนังเนี่ยมีการเปลี่ยนมาใช้หนังสังเคราะห์นะครับแล้วก็จะเป็นเทคโนโลยีของ Fly Touch ตรงนี้นะครับที่จะทำให้ตัวหนังรองเท้าเนี่ยมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งก็จะผสานเข้ากันกับเทคโนโลยีของ ACC นะครับหรือว่า All Condition Control นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่ทาง Nike เนี่ยได้ใส่เข้ามาในรองเท้าทุกๆตัวในช่วงหลังอยู่แล้วนะครับซึ่งเทคโนโลยีของ ACC ก็จะทำให้ รองเท้าสตั๊ดพร้อมใช้งานในทุกๆสภาพอากาศได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนตกหรือว่าหิมะตกนั่นเองนะครับผมมาต่อที่อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับก็คือตัวของ Flyknit นะครับซึ่งเราจะเห็นบริเวณข้อเท้าตรงนี้นะครับจะมี ผ้ายืดที่ถูกใส่เพิ่มเข้ามานะครับเราจะไม่ได้เห็น ตัว Flyknit นี้ในเทคโนโลยีของ Tiempo 9 นะครับผมได้มีโอกาสลองใส่เทียบกันแล้วนะครับในตัวของ Tiempo 10 และ 9 เนี่ยความแตกต่างที่รู้สึกชัดเจนมากที่สุดก็คือตัวของเทคโนโลยี Flyknit ตรงนี้นะครับที่จะทำให้การใส่ตัว Tiempo Legend 10 เนี่ยมีความกระชับในส่วนของข้อเท้าเพิ่มมากขึ้นนะครับและอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับจะเป็น เขาเรียกว่าเหมือนปุ่มใสๆที่ถ้าหากมองไกลๆเนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นได้เลยนะครับแต่ว่าถ้ามาลองดูใกล้ๆมาลองสัมผัสดูเนี่ยเราจะเห็น ที่ส่วนของบริเวณข้างเท้าด้านในตั้งแต่จุดตรงนี้นะครับยาวไปจนถึงส่วนของช่วงปลายเท้าเนี่ยจะมีปุ่มใสๆที่ Nike เนี่ยเขาใส่เข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับซึ่ง Nike บอกว่า ปุ่มตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้ผู้สวมใส่เนี่ยสามารถควบคุมลูกฟุตบอลได้ดีมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเลี้ยงบอลตอนส่งบอลหรือว่าตอนยิงประตูนะครับ และอีกหนึ่งส่วนครับที่มีการปรับเปลี่ยนไปจากเทคโนโลยีของ Tempo 9 นะครับก็คือตัวของ Foam Pod ที่เคยมีใน Tempo 9 นะครับถ้าใครเคยเห็นตัว Tempo 9 เนี่ยจะมีการใส่โฟมเข้าไปใน ช่วงส่วนต่างๆของบริเวณ Upper นะครับแต่ว่าในส่วนของตัว Tempo Legend 10 นี้นะครับ Nike เนี่ยได้เอา Foam Pod ทั้งหมดออกไปเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยได้รู้สึกมีความใกล้ชิดกับฟุตบอลมากขึ้นนะครับรวมไปถึงการดีไซน์นะครับการนำ Foam Pod ออกไปเนี่ยจะทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นครับแล้ว Nike เนี่ยได้ออกมาบอกว่าตัว Tempo Legend 10 นี้นะครับเป็นตัวที่มีน้ำหนักเบามากที่สุดแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากที่สุดที่ตัว Tempo เนี่ยเคยผลิตออกมาเลยนะครับผมโอเคครับมาดูกันต่อที่ส่วนของชุดพื้นนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากตัว Tempo 9 เนี่ยคือบริเวณแผ่นของพื้นเนี่ยถ้าตัว Tempo 9 เนี่ย จะมีบางส่วนที่ไม่ได้เป็นแผ่นชิ้นเดียวกันนะครับแต่ว่าใน Tempo 10 นี้นะครับถ้ามาลองดูตัวแผ่นชุดพื้นเนี่ยจะเป็นแผ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของชุดปุ่มเนี่ยจะมีความคล้ายกันกับตัว Tempo 9 เลยนะครับถ้าไม่สังเกตเนี่ยดูไปเนี่ยจะนึกว่าเป็นชุดเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับลักษณะของตัวปุ่มต่างๆเนี่ยจะทำให้มีความกลมมากขึ้นนะครับมากกว่าตัวของ Tempo 9 นะครับ แล้วก็จะมีการใส่โลโก้ของ Tempo เข้ามาที่บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับจากส้นเท้านะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่า Tempo 10 นี่ที่ Nike บอกว่า เบามากที่สุดกว่า Tempo รุ่นไหนๆครับ น้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่กัน ตกอยู่ที่ประมาณสัก 205 กรัมนะฮะสำหรับ ตัว Tempo Legend 10 ตัวนี้นะครับก็ผม ได้มีโอกาสสวมใส่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็ จะรู้สึก กระชับที่บริเวณข้อเท้านะครับเนื่องจากทาง Nike เนี่ยได้มีการเพิ่มเทคโนโลยีของ Flyknit เข้ามาที่ส่วนของบริเวณข้อเท้านะครับทำให้เวลาสวมใส่เนี่ยจะรู้สึกกระชับตรงข้อเท้าเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ ตัวดีไซน์ก็รู้สึกว่ามีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นจริงๆนะฮะนี่นะ และนี่ก็คือเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับของ Nike Tempo Legend 10 นะครับราคา 1 คู่ตกอยู่ที่ 8,100 บาทเท่านั้นเองนะครับหาซื้อกันได้ครับที่ร้าน Ari Football ทุกสาขาเลยนะครับรวมไปถึงช่องทางออนไลน์ครับ arifootballstore.com ครับสำหรับ Ari Review วันนี้ครับผมต่อนะนองขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ